ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเชิงคณิตศาสตร์ จากการเดินสำรวจห้องต่างๆในโรงเรียนวัดลาดตาลพบว่าห้องที่ใช้ทำกิจกรรมมากที่สุดคือห้องประชุม ซึ่งเป็นห้องที่มีขนาดกว้างและในการจัดกิจกรรมจะต้องใช้เก้าอี้เป็นจำนวนมาก พวกเราจึงสงสัยและเกิดคำถามว่าห้องประชุมมีพื้นที่เท่าไหร่และเราจะจัดเก้าอี้ในห้องประชุมได้ทั้งหมดกี่ตัว ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและคำศัพท์ พวกเราได้ไปหาเกี่ยวกับการวัดและการหาพื้นที่ของห้องประชุมจากการสอบถามครูและสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต พบว่าห้องประชุมเป็นห้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นการหาพื้นที่ของห้องประชุมสามารถหาได้โดยการนำความกว้างของห้องประชุมไปคูณกับความยาวของห้องประชุม ขั้นที่ 3 ปฏิบัติการสืบสอบ หลังจากทราบวิธีการหาพื้นที่ของห้องประชุมแล้ว พวกเราก็ได้ทำการหาขนาดพื้นที่ของห้องประชุมโดยการวัดความกว้างและความยาวของห้องประชุมพบว่าห้องประชุมมีความกว้าง 630 เซนติเมตร และมีความยาว 1,500 เซนติเมตร ทำให้ทราบว่าห้องประชุมนี้มีพื้นที่ 945,000 ตารางเซนติเมตร หลังจากนั้นพวกเราได้ร่วมกันออกแบบการจัดวางเก้าอี้ห้องประชุมให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเหมาะสมที่สุด ขั้นที่ 4 ค้นพบแบบรูป จากการออกแบบการจัดวางเก้าอี้ในห้องประชุมพบว่าในการจัดเก้าอี้ในห้องประชุม จะต้องใช้แบบรูปเก้าอี้เป็นจำนวน 6 แถวแถวละ 17 ตัว ซึ่งในการหาจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดสามารถหาได้จากการคูณ ขั้นที่ 5 ตรวจสอบและใช้แบบรูป เมื่อเรานำจำนวนแถวของเก้าอี้จำนวน 6 แถวไปคูณกับจำนวนเก้าอี้ในแต่ละแถวซึ่งมีจำนวน 17 ตัว ทำให้ทราบว่าต้องใช้เก้าอี้ในห้องประชุมนี้ทั้งหมด 102 ตัว ขั้นที่ 6 อภิปรายผล ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปผลการทำกิจกรรมผลการปฏิบัติการสืบสอบพบว่าห้องประชุมของโรงเรียนวัดลาดตาลที่ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ มีความกว้าง 630 เซนติเมตร และมีความยาว 1,500 เซนติเมตร ห้องประชุมนี้จึงมีพื้นที่ 945,000 ตารางเซนติเมตร สามารถจัดเก้าอี้วางในห้องประชุมนี้ได้จำนวน 6 แถว แถวละ 17 ตัวเท่าๆกัน ซึ่งจะต้องใช้เก้าอี้ในห้องประชุมนี้ทั้งหมด 102 ตัว
สรุปว่าเราใช้เก้าอี้ทั้งหมด 102 ตัว